สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่ศูนย์อารยธรรมสามแผ่นดินสารกลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่บริเวณตลาดนัดหมู่บ้านภูมิสรอนใหม่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีนำพลังจิตอาสาร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้านชายแดนเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่สี่พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกิจกรรมผู้ว่าพาเดินสะสมแคลอรี่สะสมเครดิตในทุกวันพุธส่งผลทำให้จังหวัดศรีสะเกษครองแชมป์สะสมแคลอรี่สะสมเครดิตสูงสุดในประเทศไทย ที่ศาลาประชาคมบ้านผือใหม่ตำบลเมืองศาลาประชาคมตระโนดตำบลขนุนและจุดตรวจบ้านแสงเจริญตำบลตระกาศอำเภอกันทรรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษ นายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาเดินสะสมแคลอรี่สะสมเครดิตในทุกวันพุธ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจตรีสุภชัยศักดินพานิชยกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดในห้วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามตุลาคมยึดยาบ้ากว่า สองแสน เม็ดของกลางมูลค่านับล้านบาทผู้ต้องหาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดราย ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหัวนาตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลกระทบจากสถานการณ์น้ำในลำน้ำมูลและลำน้ำชี ที่บริเวณชั้นสองอาคารเทพาสารกลางจังหวัดศรีสะเกษหลังใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรสารกลางจังหวัดศรีสะเกษหลังใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่เกษตรอำเภอราศีสไลย ที่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โซนที่สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการภูมะเขืออำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่บนฐานภูมะเขือ ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนสตรีสิริเกศนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันบาสเกตบอล ที โอ เอ สามคูณสาม บาสเกตบอลไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า สนามที่ เก้า จังหวัดศรีสะเกษ ที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะหรือวันพระเจ้าเปิดโลก ที่อาคารศูนย์อารยธรรมสามแผ่นดินผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ที่วัดไพรบึงตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเพื่อพ่อหลวงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ที่สวนสัตว์ศรีสะเกษโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรมอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานอุปถัมภ์จัดกิจกรรมฉลองวันเกิดน้องหอมแดงลูกฮิปโปโปเตมัสศรีสะเกษอายุครบหนึ่งปี ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามอบให้กับจังหวัดศรีสะเกษเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักเยาวชนระดับประเทศ ที่ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดเวทีสมัชชาขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดศรีสะเกษและเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐสถาบันอุดมศึกษาและเครือข่ายภาคเอกชน ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูน นายสุริยาบุตรจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์กรณีฟ้าผ่า ที่วัดบ้านกันรอมน้อย ตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ นายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้พี่น้องประชาชนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสศรีสะเกษจำกัด ผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับนางสุภจี สุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะในการลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและร่วมเยี่ยมชมงานธงเขียวราคาประหยัด และพบปะเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน จี ไอ ศรีสะเกษ จากนั้นร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดศรีสะเกษณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ที่ห้องประชุมสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันอีแกตยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการแข่งขันอีแกตยกน้ำหนักยุวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการค่ายเยาวชนเปิดโลกอาหารและเกษตรพัฒนาเยาวชนสู่มืออาชีพ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเทิดพระเกียรติและวันพยาบาลและวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่อำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์ติดตามให้กำลังใจผู้ประกอบการที่ร่วมโครงการมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนโดยรถโมบายธงฟ้าเคลื่อนที่ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดร.พิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม คิกออฟรินน้ำใจเติมความรู้สู่น้องสี่จังหวัด ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านท่าสว่างตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับนายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาประธานในพิธีพระราชทานเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่บริเวณอาคารศูนย์อารยธรรมสามแผ่นดินศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราช จากนั้นเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ที่วัดบ้านนาสูงตำบลตะดอบอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสำคัญของชาติไทยวันปิยมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนายสุริยาบุตรกินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีปิดการแข่งขัน อีแกต ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการแข่งขัน อีแกต ยกน้ำหนักยุวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ที่หอประชุมดุสิตฮอลล์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเอ็ดเฉลิมพระเกียรติหัวข้อออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตกจังหวัดศรีสะเกษ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบุสูงอำเภอวังหินนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกเครื่องมือทำมาหากินให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมโครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระและกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ที่อาคารศูนย์อารยธรรมสามแผ่นดินศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีสรงน้ำพระบรมศพและลงนามถวายความไว้อาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาพระพุทธคุณวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครับพบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ